โรงพยาบาลซานเปาโลรับ 2 มาตรฐานสากล AACI สร้างความเชื่อมั่นให้ลูกค้าค่ะ วันที่ 8 มกราคม 2567 นายแพทย์เอกราชทองบริสุทธิ์ประธานกรรมการและผู้อำนวยการโรงพยาบาลซานเปาโลหัวหิน พร้อมคณะแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล เข้ารับมอบประกาศนียบัตรรับรองคุณภาพโรงพยาบาลตามมาตรฐานสากล AACI 2 ด้าน คือการรับรองมาตรฐานสากลสำหรับโรงพยาบาล และการรับรองความเป็นเลิศด้านคลินิกบริการส่องกล้องทางเดินอาหาร ที่ห้องประชุมโรงพยาบาลซานเปาโลหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีนายแพทย์สมพรคำผง กรรมการบริหารสถาบันและรองประธานอาวุโส และประธานเจ้าหน้าที่บริหารภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก American Accreditation Commission International เป็นผู้มอบตราสัญลักษณ์ นายแพทย์เอกราชทองบริสุทธิ์กล่าวว่า เราได้การรับรองมาตรฐานสากลเรื่องของการรักษาพยาบาลและระบบการพยาบาลให้ความปลอดภัยกับผู้ป่วยญาติและเจ้าหน้าที่ การที่เราให้บริการกับผู้ป่วยซึ่งเป็นทั้งผู้ที่มารับบริการที่อยู่ในหัวหิน และเป็นนักท่องเที่ยวนั้น เมื่อเจ็บป่วยทางโรงพยาบาลซานเปาโลหัวหิน ก็ยินดีที่จะให้การดูแลเพื่อให้เขามีสุขภาพที่ดี ในการดูแลของเราเราต้องมีคุณภาพและก็มีมาตรฐานที่ให้ความปลอดภัยให้เขาหายป่วย โรงพยาบาลมุ่งมั่นตลอดเวลา เราได้มาตรฐานคุณภาพของระบบของประเทศไทย ขณะเดียวกันเมื่อเราเข้าสู่ระบบของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและผู้ที่มาใช้บริการ เราต้องก้าวต่อไปถึงระดับมาตรฐานสากล เพราะฉะนั้นทางโรงพยาบาลเราก็ได้มีการพัฒนาการที่จะนำคุณภาพสากล มาช่วยพัฒนาการดูแลคุณภาพของผู้ป่วยในโรงพยาบาลซานเปาโลหัวหิน ให้ชุมชนพวกเราที่อยู่ในหัวหินได้มีมาตรฐานระดับสากล รวมทั้งการดูแลคุณภาพของผู้ป่วยด้วย เรามีความพร้อมในเรื่องของบุคลากร เครื่องมืออุปกรณ์ อยู่ในระดับมาตรฐานที่เราให้ความปลอดภัยกับผู้เข้ารับการบริการ ขณะเดียวกันเราก็คำนึงถึงศักยภาพและความพร้อมของเรา เราเป็นโรงพยาบาลระดับ secondary หรือว่าระดับที่ดูแลผู้ป่วยในระดับหนึ่ง ขณะเดียวกันนั้นถ้าผู้ป่วยที่ฉุกเฉินเกินขีดความสามารถ เราต้องพิจารณาว่าเราจะไม่ดึงเวลาของผู้ป่วย เราต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลที่มีศักยภาพสูง เช่นโรงพยาบาลหัวหิน ซึ่งเป็นโรงพยาบาลระดับทุติยภูมิ เป็นโรงพยาบาลศูนย์รักษาผู้ป่วยในเรื่องโรคหลอดเลือดสมอง หรือในเรื่องของโรคหัวใจที่ขาดเลือดและศูนย์อุบัติเหตุ เราเป็นโรงพยาบาลที่ช่วยเตรียมความพร้อมให้กับผู้ป่วยเพื่อการรักษา เราร่วมมือกัน ฉะนั้นคุณภาพโรงพยาบาลสำคัญ เรารู้ตัวว่าเราสามารถรักษาคนไข้ให้ปลอดภัยในระดับไหน สำหรับในเรื่องของมาตรฐาน AACI เราได้รับการประเมินจากคนไข้ที่เข้ามาในโรงพยาบาลแล้ว เราต้องประเมินคนไข้ว่าคนไข้ปลอดภัยถูกต้องตามมาตรฐานที่จะให้การรักษาทันท่วงที เพื่อชีวิตของเขาจะได้ปลอดภัย ขณะเดียวกันเมื่อเราให้การรักษาและดูแลระบบตั้งแต่ร่างกาย ทั้งเรื่องของญาติจิตใจ เมื่อคนไข้ได้รับการดูแลอย่างครบองค์รวมมีมาตรฐานระดับสากลทำให้ความปลอดภัยเกิดขึ้น ชีวิตของเขาก็ได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด เราพยายามที่จะให้เป็นโรงพยาบาลชุมชนที่มีศักยภาพและพัฒนาต่อไป เพื่อที่จะให้ชุมชนของหัวหินมีหลักในการที่จะยึดถือ ในการเรื่องของความปลอดภัยเกี่ยวกับทางด้านของสุขภาพทำให้เราเป็นหนึ่งเดียวกันที่จะทำให้สังคมดีขึ้น และประเทศไทยเราก็เป็นประเทศที่ได้รับการพัฒนา และก็มีชื่อเสียงทางด้านของการดูแลสุขภาพของประชาชนคนไทย และผู้ที่มาเยี่ยมเยียนเราก็เป็นส่วนหนึ่ง
โรงพยาบาลซานเปาโลหัวหิน เราถือว่าเราเป็น หนึ่งเดียวกันกับ ชุมชนหัวหิน เราจะร่วมกันที่จะยืนหยัดและพัฒนาชุมชนหัวหินให้เป็นชุมชนที่ เป็นจุดท่องเที่ยวแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงของระดับประเทศระดับโลกให้ทุกคนรู้จักว่าหัวหินเป็นแหล่งของ ดูแลเรื่องเกี่ยวกับการพักผ่อนหย่อนใจขณะเดียวกันเราทุกคนในหัวหินเราช่วยกันที่จะดูแลนักท่องเที่ยว แล้วก็ผู้ที่ชุมชนที่อยู่ด้วยกันให้มีสุขภาพที่ดี แล้วก็มีความสุขในการที่มาอยู่หัวหินครับ